สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการทำนายฝันเมื่อคุณฝันเห็นเสือ การฝันเห็นเสือถือเป็นความฝันที่มีความหมายเชิงพลังอำนาจ อิทธิพล และการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ขึ้นอยู่กับบริบทของความฝันว่าคุณเห็นเสือในลักษณะใด ซึ่งจะส่งผลต่อคำทำนายที่แตกต่างกัน พร้อมเลขเด็ดที่สอดคล้องกับแต่ละความหมายด้วยค่ะ การฝันเห็นเสือเฉยๆ โดยเสือไม่ได้เข้ามาทำร้ายคุณ ทำนายได้ว่า คุณอาจกำลังจะได้รับโอกาสดีๆ ในหน้าที่การงาน หรือได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ที่มีอำนาจ หากทำธุรกิจ อาจมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามา มีโชคลาภจากผู้มีอำนาจ หรือคนที่ตำแหน่งสูงกว่า เลขเด็ด หนึ่งเก้า และ ห้าเก้า ค่ะ ฝันว่าเสือวิ่งเข้าหาหรือเสือไล่ล่า ทำนายได้ว่า อาจมีปัญหาหรืออุปสรรคที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต อาจเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว ให้ระวังการมีปากเสียงกับผู้มีอำนาจ หรือมีศัตรูที่อาจคอยจ้องเล่นงาน ควรใช้สติให้มาก เลขเด็ด สามสี่ และ สี่ห้า ค่ะ หากคุณฝันว่าโดนเสือกัด ทำนายฝันได้ว่า หากคุณโดนเสือกัดหรือข่วน อาจหมายถึงการเผชิญกับปัญหาใหญ่ที่ต้องใช้ความอดทนในการแก้ไข ให้คุณระวังเรื่องสุขภาพ หรืออาจมีศัตรูลับๆที่คิดไม่ซื่ออยู่ เลขเด็ด สองสี่ และ สี่เจ็ด ค่ะ หากคุณฝันว่าเสือเชื่องไม่ดุร้าย ทำนายฝันได้ว่าคุณกำลังจะได้รับโชคลาภ มีคนให้การสนับสนุน หรืออาจหมายถึงการได้รับเลื่อนตำแหน่ง หรือได้พบมิตรที่ดี เลขเด็ด หนึ่งหนึ่ง และ สามหนึ่ง ค่ะ หากคุณฝันว่าเลี้ยงเสือหรือจับเสือได้ ทำนายฝันได้ว่า คุณจะมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีการควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ดี และหากคุณทำธุรกิจอยู่ คุณก็มีโอกาสได้กำไร หรือขยายกิจการค่ะ เลขเด็ด หนึ่งห้า และ สามเก้า หากคุณฝันว่าเสือเข้าบ้าน ทำนายฝันได้ว่าจะมีโชคใหญ่เข้ามา หรืออาจมีผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนในชีวิต แต่ก็ให้ระวังปัญหาภายในครอบครัว หรือคนในบ้านอาจมีเรื่องขัดแย้งกันค่ะ เลขเด็ด ศูนย์ห้า และ สองห้า หากคุณฝันว่าเสือคำรามใส่ ทำนายว่าอาจมีปัญหาหรืออุปสรรคที่กำลังจะเกิดขึ้น ให้ระวังการกระทบกระทั่งกับคนมีอำนาจ หรืออาจเป็นสัญญาณของความเครียดที่คุณกำลังเผชิญ เลขเด็ด สี่สี่ และ หกสี่ ค่ะ หากคุณฝันว่าเสือตายหรือคุณสามารถฆ่าเสือได้ ทำนายว่าคุณจะสามารถเอาชนะอุปสรรคหรือปัญหาที่เผชิญอยู่ได้ ศัตรูหรือคู่แข่งจะพ่ายแพ้ หรืออาจหมายถึงการสิ้นสุดของช่วงเวลาที่ยากลำบาก เลขเด็ด ศูนย์เก้า และ สี่เก้า ค่ะ หากคุณฝันว่าเห็นเสือขาวหรือเสือโคร่ง ทำนายว่าเป็นฝันที่ดี หมายถึงโชคครั้งใหญ่ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น อาจได้รับทรัพย์ก้อนโต หรือมีโอกาสสำคัญในชีวิตเข้ามา เลขเด็ด สองสอง และ ห้าสอง ค่ะ หากคุณฝันว่าเสืออยู่ในกรง เห็นเสืออยู่ในกรง ทำนายว่าช่วงนี้คุณอาจรู้สึกอึดอัด หรือมีข้อจำกัดบางอย่างในชีวิตที่ทำให้ไม่สามารถทำอะไรได้อย่างเต็มที่ ควรอดทนและรอโอกาสที่ดีกว่า เลขเด็ด สองหก และ ห้าหก ค่ะ การฝันเห็นเสือสามารถตีความได้หลายแง่มุม ทั้งเรื่องโชคลาภ อุปสรรค และการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ขึ้นอยู่กับรายละเอียดของความฝัน หากเป็นฝันที่ดี คุณอาจได้รับโอกาสหรือโชคใหญ่ แต่หากเป็นฝันเกี่ยวกับเสือดุร้ายหรือถูกทำร้าย ก็ควรระมัดระวังปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้ ถ้าคุณเชื่อเรื่องโชคลาภก็ลองเสี่ยงดวงดูจากเลขเด็ดที่ให้ไป ขอให้โชคดีทุกๆคนค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ